สวัสดีครับวันนี้กับช่อง Compute TV นะครับวันนี้อยู่กันใน ยี่สิบ Facts about me ยี่สิบ เรื่องที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับผมนะครับ ชื่ออะไร ชื่อคอมพิวชื่อจริงชื่อว่าฐิติพงศ์ ศรีชาติ สองอายุเท่าไหร่อายุสิบสามม หนึ่งถึงม สองนะครับ สาม ทำ YouTube มากี่เดือนแล้วผมทำมาสามเดือนแล้วสามเดือนอืม สี่มีแฟนยังยัง ห้า ชอบอะไรมากที่สุดชอบความสุขมากที่สุด หกชอบกินอะไรชอบกินไข่เจียวใส่ซอสมะเขือเทศเยอะๆเจ็ดชอบวิชาอะไรมากที่สุดชอบวิชาคณิตศาสตร์ เพราะผมได้โอเน็ตเก้าสิบห้า อีกแค่ข้อเดียวนะครับ ไปข้อแปดชอบเล่นเกมอะไรชอบเล่นเกม Minecraft อาร์ วี Free Fire แล้วก็ Clash of Clans Clash Royale One Piece Royale Rush ชอบเยอะแยะนะครับ โตขึ้นอยากเป็นอะไรอยากเป็นเกมเมอร์หรือไม่ก็วิศวกร สิบอยากได้อะไรมากที่สุดอยากได้บ้านหลังใหญ่ๆมีสตูเป็นของตัวเอง ไม่เออสิบเอ็ดไม่ชอบคนประเภทไหนไม่ชอบคนประเภท นิสัยไม่ดีอืมอะไรประมาณนี้ สิบสามเออมีเพจชื่อว่าคอม คอมพิวจะเป็น เปลี่ยนจากตัว e เป็นเลขสามนะเปลี่ยนจากตัว e เป็นเลขสามเออ สิบ สิบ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 สี่เออสิบสี่ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่จริงเคยอยู่จังหวัดสุรินทร์แต่ย้ายมานะครับ สิบ ห้าชอบสีอะไรชอบสีน้ำเงินชอบสีแดงชอบสีดำ สิบเจ็ดชอบดื่มน้ำอะไร ชอบดื่มน้ำโค้กมีน้ำตาล ไม่ชอบดื่มน้ำโค้กที่ไม่มีน้ำตาลนะครับ ชอบสัตว์อะไรมากที่สุด ชอบหมาและผมก็มีอยู่ชื่อว่าแดงแล้วก็จิ๋ว ตอนนี้มีเอ๊ะ สิบ สิบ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 ลืมลืมลืม สิบสิบเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ อ๋อ สิบเจ็ด อืม สิบเจ็ด ตอนนี้ผมมีทีมงานอยู่แค่หนึ่งคนก็คือคนตัดต่อให้นะครับ editor นั่นเอง แล้วก็ตอนนี้ผมหารายได้ แบบ เป็น wallet ได้มาจากรับกด sub ถาวรแล้วก็ขายพวกขายของในเกมอะไรประมาณนี้ แล้วก็ สุดท้ายสนับสนุนได้ทางไหน ได้ทาง True Money Wallet ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม ชื่อจริงเด้อครับ สวัสดีเอสวัสดีใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง บ๊ายบาย
รู้ไหมว่าคุณฝ่าฝืนฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินอยู่
ไปอยู่ไม่ได้ อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่กลัวโควิดผมยังไม่กลัวเลยพี่พาผมไป
เอาน้อง
ไปไหนร้อน
กาชาดเลย
อ้าวร้อนแล้วมา
สภากาชาดเลย
แล้วมาเปิดเพลงร้อนอยู่ตรงนี้นะ
ผมต้านเลือดได้เลือดผมต้านได้
แล้วพระเขาไม่เล่นเหรอ
พี่ผมก็มาไซเอา
เลือดผมต้านได้จริง
บ้านเขาอยู่
เลือดผมต้านได้จริง โควิดอ่ะ ผมลูกผมลูกพระเจ้าตาก